คุณใดรู้ไหมว่าดิฉันเนี่ย สุดถึงขนาดไหนสุดถึงนอนตามป้ายรถเมล์ นอนตามป้ายรถเมล์สิ่งที่แย่สุดไปกว่านั้นเป็นเรื่องที่ฉันไม่เคยเล่า ออกอากาศ มันเป็นเรื่องที่มีความรู้สึกว่า ฉันขอเล่าโดยที่เก็บความรู้สึกไว้ข้างในเนาะโอเค เธอรู้ไหมว่ามันแย่สุดถึงขั้นฉันมีเงินอยู่5 บาทมี5 บาทติดตัวแล้วฉันไม่ใช้เลยนะ5 บาทเนี่ยฉันไว้สำหรับหยอดโทรศัพท์หาแม่คุณรู้ไหมว่าฉันออกจากบ้านมาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยสิ่งที่ฉันกลัวคือแม่ต้องด่าฉันแน่แม่ต้องว่าฉันคนที่บ้านต้องว่าฉันต้องแบบต้องสารพัดด่าฉันแน่นอนเลยนู่นนี่นั่นแต่วันหนึ่งฉันรู้ฉันไม่ไหวละ ฉันต้องโทรแล้วล่ะฉันเลยหยอดเหรียญฮะ
วันนั้นทำไมถึงตัดสินใจโทรคะ
มันไม่ไหวละ คำพูดแรกของแม่ทำให้ฉันร้องไห้ร้องไห้แล้วมันก็ตัดสายไปจากวันนั้นเลย
แม่พูดว่า
กินอิ่มไหมลูก กับสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยแม่ต้องด่าแน่เลยอะ แม่ต้องด่าเฮ้ยลูกไปอยู่ไหนอะไรแม่ต้องแบบทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมหนีออกจากบ้านทำไมไม่มี แม่ถามว่ากินอิ่มนอนหลับไหมลูกแล้วแม่ก็ร้องไห้
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ